พวกเธอเข้ามาสิ live อยู่ live อยู่
อ๋ออะไร
ตอนนี้อยู่ที่โยคะแอนด์มี the Walk นะ เราก็มีกิจกรรมนะกับโยคะแอนด์มีในการเล่นโยคะกับครูเอกโยคะ แล้วก็อันนี้คือเหล่าผู้โชคดี
สานุสิต
เหล่าผู้โชคดีที่ทำโยคะท่ายาก
สานุสิต
กับหนังสือคิดเช่นแมร์ซึ่งยากมากอ่ะ คือยากมากยาก ยากเหมือนไปเป็นครูแล้วอ่ะ ก็มาเล่นโยคะแล้วก็มาฟังการพูดจาในวันนี้ แล้วก็แจกลายเซ็นนะคะคุณค่ะชื่ออะไร
ค่ะ แนนซี่ค่ะ
นี่พวกเธอ
ไม่ใช่
พี่หนิงไง
อะไร
พี่หนิงที่ชอบมอบของให้ฉันมากมายล่าสุดที่เป็นกล่อง
วันนี้ก็มีมาอีกนะ จริงด้วยนะ
ล่าสุดที่เป็นกล่องแบบเปิดมาแล้วเป็นผลิตภัณฑ์แมวดำทุกอย่างอ่ะเธอ แล้วพี่ซื้อหนังสือเลยหนูไปเยอะแยะขนาดนี้
ใช่ก็เลยเดี๋ยวไปแจกไงก็ไปแจก
พี่ฟิตมากเลยอ่ะ
ถือว่า
พอด้วยการเล่นโยคะเหรอ
อย่างเดียวด้วย ไม่ต้องเวทด้วยนะ
เป็นไง ไม่เวทด้วยนะ
โยคะอย่างเดียวด้วย
พี่หนิงเล่นมานานหรือยัง
พี่หนิงเกือบ2 ปี
เห็นไหมเธอ
เพราะพี่หนิงชอบ inversion เลยแบบนี้
อ๋อพี่ชอบทำท่ายาก
อ๋อใช่ใช่
เพราะพี่หนิงที่ส่งรูปมาร่วมประกวดนั้นท่านางยากทุกรูปแต่เห็นไหมว่าเกือบ2 ปีพี่หนิงทำได้ขนาดนี้เธอพี่หนิงสามารถบอกอายุได้ไหมว่าเท่าไหร่
48
อ่ะอีชะนีเด็กเอาไงอีชะนีเด็ก
เอาสิเอาสิ
20 กว่า30 กว่าท้อแท้ไม่เอาไม่ไหว
ใช่ไหม 48
48
นะ
หุ่นขนาดนี้กล้ามนี่หน้าท้องเป็นราบครับ คุณคะดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะนี่สุดยอด
อันนี้ให้ หนึ่ง คุณหนึ่ง
แล้วปกติพี่เรียนอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ที่เรียนที่ชวนน้องแม่ไปเรียนไงคะกากาโยที่สาทรที่แม่บอกว่าไม่ว่างไปไง
อ๋อ เออ ใช่ไหมพี่อะไรคะ
ไม่ต้องค่ะ
อ้าว
ก็เซ็นชื่ออย่างเดียวอาชื่ออาก็ได้ค่ะไปให้พี่ ค่ะโอเค แล้วก็เซ็นชื่อด้วย
ได้จ้ะ แล้ววันนี้ว่างเหรอจ๊ะ
ไม่ค่อย ก็ได้ไง
อ๋อได้
ก็ได้มาไง
ส่งรูปประกวดได้ตลอดอ่ะ
ก็ได้มาก็จะมาเอาของมาให้ด้วยไง
ถ้านางชนะ ถ้านางชนะ เคยเลือกรูปพี่แล้วเลือกซ้ำอ่ะเพราะแบบว่า ให้เลือกอ่ะแล้วก็บอกเอาของพี่คนนี้แค่นี้นี่บอกว่า พี่เขาได้ไปแล้วไงเอ้าเหรอก็เขาส่งมาหลายรูปแล้วกูชอบไง
สองรูป
บอกว่าก็ท่านางแบบต้องให้อ่ะ
อะไร
โอ้กราบขอบพระคุณมาก อ้าวเปลี่ยนชุดสวยกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะค่ะ
เอาคุณป้าคะขอนำเสนอหน่อยค่ะ อ่ะให้ทายคุณป้าอายุเท่าไหร่ ฝึกโยคะเมื่อกี้ทำท่าหกกบขึ้นตลอดอีนี่ล่วงตลอดเลย คุณป้าอายุเท่าไหร่คะ
81ค่ะ
81จะ82เดือนไหนคะ
พฤศจิกาเนี่ยค่ะ
จะ82เล่นโยคะ
เล่นมากี่ปีแล้ว
เธอ เล่นกี่ปี
ฝึกมากี่ปีแล้วครับ นะ
กี่ปีนะ
11 ปี
11 ปี11 ปีย้อนไปตอนนั้นก็คือประมาณ 70 เริ่มเล่นโยคะ
ค่ะ ก่อนหน้าเต้นอาราบิกอยู่ไงคะ
เอาได้ทำไมเลิกเต้นอ่ะ
ไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหวเข่าเสีย กระโดดใช่ไหมเจ็บเข่า พอถึงวัยหนึ่งเราก็ต้องปรับการออกกำลังกายเข้ากับเราแต่ป้าพัชเนี่ยเริ่มเล่นโยคะตอน70 พวกแกนี่แบบโอ้เหนื่อยโอ้นั่นนี่ดูตอนแรกมาเป็นไงที่ทำได้ดูอย่างนี้
จะถอดใจแล้วค่ะ ขึ้นกระไดก็แบบ
ขึ้นกระไดยังไงนี่ขึ้นกระไดเป็นอย่างนี้ขึ้นกระไดอย่างนี้ ตอนนี้เป็นไงเดี๋ยวจะไปไหนจะไปเที่ยวไหนคะ
ไม่ไปไหนแล้วค่ะเย็นแล้ว
เอาวันนี้ไม่ไปแล้วเหรอเย็นแล้วเหรอ
วันนี้ไม่ไปเย็นแล้วค่ะกลับละ
โดยปกติป้าพัชจะไปทั่วทุกหัวละแหงที่ไหนมีงานแฟร์ป้าจะไป สุดยอด81เธอเอาให้ได้อย่างนี้ เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะครูเชิญเลย
ก็จริงๆแล้วการออกกำลังกายกับเรื่องการทานอาหาร แล้วก็การพักผ่อนต่างๆนะมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับมันทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ต้องเริ่มทำคือต้องคิดที่จะเริ่มนะครับ
อืมถูกต้อง
อย่ารอไม่ต้องคิดว่าจะต้องทำหนึ่งอาทิตย์กี่วันทำได้เยอะหลายชั่วโมงไม่ต้องคิดครับ มีแค่ครึ่งชั่วโมงก็ทำครึ่งชั่วโมง
อืม
คือขอให้เริ่มก่อนเพราะสิ่งต่างๆเนี้ยจะบอกเสมอว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว ออกกำลังกายทุกวันดีต้องออกตอนเช้าต้องวันละกี่ชั่วโมงทุกคนรู้หมด แต่สุดท้ายยังไม่ได้เริ่มทำฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือเริ่มเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะ 15 นาทีเวลาไหนก็ได้ที่ว่างอย่าสร้างเงื่อนไขกับตัวเองให้เยอะ
อืม อืม
แล้วเริ่มทั้งหมด เริ่มการทานอาหารที่อยากจะทานอาหารเพื่อสุขภาพต่างๆ ไม่เคยกินผักเลย เริ่มที่จะเขียว
เออ
เริ่มที่จะกิน อย่าเพิ่งแบบโอ้ต้องเต็ม steam ต้องเปลี่ยนทุกอย่างขอให้ลองเริ่มก่อน
เออเออ
แล้วเดี๋ยวสิ่งต่างๆมันจะตามมามากขึ้นเรื่อยๆ
นะคะบางคนบอกว่าเอ้าแม่มีเวลาได้ยังไงออกกำลังกายเพราะว่าแม่เอาเวลาการออกกำลังกายใส่เข้ามาในตารางชีวิตอะค่ะคือถ้าเราอะว่างช่วงเช้าอ่ะโอเคเราก็ออกช่วงเช้าเอ้าวันนี้ว่างบ่ายโอเคออกบ่ายเอ้าวันนี้ว่างเย็นออกเย็นคือทำเหมือนกับว่าเราต้องมีภารกิจล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำใส่เสื้อผ้าไปทำงานเหมือนกันนะคะการออกกำลังกายก็เป็นหนึ่งในภารกิจของเราเช่นเดียวกันคุณก็หาการออกกำลังกายที่คุณชื่นชอบแต่บางทีก็บอกเอ้าก็ยังไม่รู้เลยชอบอะไรคุณก็ต้องลองอะค่ะคุณก็ลองเอาไหนลองซิโยคะเหมาะกับเราไหมแต่บางคนบอกอุ้ยลองครั้งแรกมันแบบโอ้ไม่ได้ ไม่มีใครแบบทำอะไรได้มาตั้งแต่เกิดอะค่ะแม่เล่นโยคะแรกๆก็ตัวแข็งเนาะครูเนาะแต่พอทำไปเรื่อยๆค่ะฝึกไปเรื่อยๆจากที่เราคิดว่าถ้ายากๆเราอะทำไม่ได้แต่ด้วยความมหัศจรรย์ของร่างกายอะค่ะมันจะตอบแทนเราด้วยการว่าถ้าคุณฝึกไปเรื่อยๆแล้วคุณไม่ย่อท้อแล้วคุณไม่เลิกไปกลางคันคุณก็จะทำได้ในที่สุด
มาเอง
ใช่ค่ะหรือว่าคุณจะไหนลองไปเล่น weight training ซิหรือไปต่อยมวยไหมไปเต้นไหมเคล็ดลับที่จะทำให้สำเร็จคือหาที่ที่มันใกล้ๆบ้านคุณนะคะหรือใกล้ที่ทำงานคุณจะได้ไม่ย่อท้อ
ใช่ใช่
คือเอาที่ทำงานมีอะไรแถวนี้มีอะไรบ้างแถวบ้านมีอะไรบ้างหรือบางทีไม่ต้องสมัครก็ได้อะเล่นที่บ้านก็ได้อะเปิด YouTube ก็ได้หน้าหมู่บ้านเดินเอาก็ได้ขอให้ลงมือทำอย่าคิดว่าแบบโอ๊ยเดี๋ยวมันจะเมื่อยโอ๊ยรองเท้าต้องซื้อใหม่หรือเปล่าโอ๊ยชุดไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะเป็นข้ออ้างเราไปเรื่อยๆค่ะแล้วเราก็ไม่ลงมือทำสักทีถ้าเราอยากจะสุขภาพดีแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราอ่านตัวเองให้ออกค่ะอ้าวปวดหัวไหมไมเกรนอึไม่ออกไหมปวดหลังปวดขาลุกเดินก็ไม่ถนัดท้องอืดอึไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะดูถึงความผิดปกติตรงนี้ค่ะแล้วเราก็ลงมือแก้ไขรักษาด้วยตัวเราเอง
ครับ
โอเคอ้าวนี่ยัง live อยู่เหรอจ๊ะ ได้เหรอโอเคไปแล้วนะนี่วันนี้เล่นโยคะครูเอ เหนื่อยเชียร์ ตอนแรก
เป็นครั้งแรกเหมือนเราเล่นในห้องเนาะ
อะนะไม่เปิดแอร์ด้วย
เขาก็ไม่เปิดแอร์กัน
รู้กันว่าเอ๊ะกูร้อนคนเดียวหรือเปล่าแต่คนอื่นเขาก็เหงื่อตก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 อ๋อปกติคือแรกๆจะไม่เปิดหรอคุณ
เขาไม่จริงเขาไม่เปิดเลยครับ
ไม่เลยเหรอทั้งคลาสเหรอ
ไม่เลยก็เปิ ดหน้าต่างเอาแล้วก็เปิดพัดลมระบายอากาศต่างๆใช้อากาศปกติ
โอ้โห
แล้วจริงๆพอเล่นไปเรื่อยอ่ะ จะรู้สึกเลยว่าทุกคนถ่ายความร้อนออกมามากขึ้น
ก็ใช่อะสิ
เรื่อยๆใช่มันเป็น energy ของห้อง
ห้องก็จะร้อนไปโดยอัตโนมัติ
ใช่
เหงื่อแตกดีท็อกซ์กันคุณนะหยกตึ๊ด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  ดีดีคุณก็มาฝึกกันนะคะอยู่โยคะแอนด์มีนะคะมาเจอคุณครู นี่อันนี้สาขา the walk หรือไม่ก็ไป CDC หรือไม่ก็ไปที่
อารี
อารี
the walk ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์ หมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
สี่สาขา
สาขาหน้าเดี๋ยวค่อยบอก
เก็บไว้ก่อน
ถ้าทำไหวนะ
เอามาฝึกกันมาลองเล่นกันเนาะเริ่มต้นใหม่ๆก็อย่าได้ทดท้อไม่มีใครทำอะไรได้แรกเหมือนตั้งแต่แรกหรอกเพราะฉะนั้นฝึกไปเรื่อยๆจะดีขึ้นเองนะจ๊ะลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีอ๋อนี่พี่หนุ่ยได้รางวัล
ได้เลยมาถ่ายรูปด้วย
นะ
ได้รางวัล วันนี้ครูแจ
อยากได้รางวัลด้วย
กที่พัก
เป็นแบบ
ที่เขาใหญ่
ที่ไม่เคยมีโชคแบบนี้เลย
ไฮโซมาก
ไม่เคยมีโชคแบบนี้เลย
ไม่เคยมีโชคแบบนี้เลยไม่เคยมี
นี่ไง
เดี๋ยวเราเอาคืนดีกว่า
เจอกันใหม่นะเธอบาย